กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำลิ้งกันนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ นี่ กดเข้าไปครับ อยากดูใน YouTube ได้นะครับ ตรงนี้ OR สมัครนะครับ นี่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ GT ก็แล้วกัน ตรงนี้ คิดอะไรไปก็ได้ บ๊ายบาย COM SAS 1 2 3 4 5 6 AS AS 1 2 3 ขอแป๊บ AS AS 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้นะครับ กดติ๊กถูกแล้วก็ปุ๊บกด แล้วครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ฟ้านะครับ โอ้ คิดแน่ ใต้คลิปนะครับ อย่าลืม อย่าลืม ตอนรู้เดี๋ยวไปก๊อปให้คัดลอก นี่ครับ นี่คือโปรไฟล์นะครับ นี่คือทำอะไรวะ เอกสาร ออกมาแล้วครับ ทำที่ทำนั่นนะครับ เราไปดูผมเกือบไปติ้งลงกันนะครับ กดตัดตอนเราไม่เยอะนะครับ ไปฉี่มาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ทำไมรู้ไหม ผมก็ไปฉี่เป็นชั่วโมง ก็ใช้ ไปดูวิธีการทำเลยนะครับ ออกมาครับ กดเข้า YouTube ก่อน เฮ้ย ลิงก์อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปคัดลอกก็แล้วกัน ตอนคลิป กดเข้าตรงนี้นะครับ YouTube เลย YouTube นะครับ อยากครับคนสอนทำลิ้ง เอาตอนที่ผมดูเสร็จนะครับ
อย่างนี้นะโหลด นะครับ
ผมก็ดูมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ย
มีการทำเลยนะครับ การที่ผมเนี่ยก็ทำการล็อกอินรหัสนะครับ ล็อกอินเสร็จแล้วก็กดจากภาพคุณก็กดเข้าไปที่ขีดแล้วก็จะไปคลิกข้างบนนะครับ แกลเลอรี่นะครับ ดูเลยผมอยากได้ สกินนะครับ รูปอะไรดี สกิปปิเกอร์นะครับ สกิปปิเกอร์แล้วก็จะกดหมุนลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นสองไฟนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็กดที่ตรงรูปปิเกอร์นี่นะครับ กดแชร์ครับ กดไปตรงไหนก็ได้ครับผมก็จะกด คัดลอกนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าอินเทอร์เน็ตกันนะครับ พอเรากดวาง กดค้างแล้วกดวางนะครับ กดค้นหาดูนะครับ ดูนะครับว่าจะมีไหมลิงก์ที่ผมทำเอาไว้ นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่แล้ว ลิงก์อะไรวะ มาแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ พวกแท็บใหม่นะครับ วางอย่างนั้นนะครับ กดค้นหาครับ นี่เราครับก็เสร็จแล้วครับลิงก์ ก็จะคัดลอกนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำลิ้งอีกนะครับ คอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบมากๆ ก็กดแชร์ไปเลยครับ ให้ใครๆ ได้ดูบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ขอกราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ดุบ อุ๊ย ขอโทษครับ กดผิดไปกดสต็อปคลิปนะครับ ก็จบคลิปเลยครับ